สวัสดีครับ ผมดรสมชายสานะครับ กับรายการ The Key Man ครับ และเช่นเคยครับกับสาระดีๆน่ารู้ที่ท่านทุกท่านต้องติดตามชมนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจ รู้ก่อนทำก่อนได้เปรียบก่อน สาระที่น่าติดตามชมกับเรื่องราวของคำว่าทองคำครับ ทองคำเป็นเรื่องที่หลายคนสนใจและก็เป็นเรื่องที่หลายคนให้การติดตาม เพราะในอดีตนั้น ราคาทองคำขึ้นมาโดยตลอดนะครับ ต้องบอกว่าตั้งแต่ปี 2004 นะครับ ก็คือคริสตศักราช 2004 เนี่ยนะฮะจนกระทั่งถึงปี 2011 ก็ต้องบอกว่าขึ้นมาใช้เวลา 7 ปี และวันนี้ตั้งแต่ปลายปี 2011 จนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ยใช้เวลาร่วมๆ 2 ปีนะครับ เกือบ 2 ปีนั้น ราคาทองตกลงมาอย่างไร ต้องบอกว่าณวันนั้น 400 วันนี้ ขึ้นไปถึง 2011 ก็คือ 1,900 โดยประมาณ แล้วก็ตกลงมาถึงวันนี้เหลือ 1,200 โดยประมาณเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าทั้งหมดนี้เป็นอย่างไรอะไรเกิดขึ้น อะไรคือปัจจัยที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ครับ และวันนี้ผมอยู่กับ ท่านผู้รู้นะครับ ซึ่งท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องราคาทองคำแล้วก็ท่านคร่ำหวอดอยู่กับวงการนี้มานานนะครับ แล้ววันนี้ท่านอยู่กับผมแล้วครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับหลายท่านนะฮะก็คงรู้สึกได้ว่าเอ๊ะทองเนี่ยมันตกมานานมากมายมหาศาลแล้ว2 ปีแล้วนะ มันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วมันจะตกต่อไหมเนี่ย <laughs> ครับ
จริงๆแล้วนะฮะคุณสมชาย
ครับ
มีไอ้ตัวนั้นนะฮะ
ครับ
ให้เราได้ให้ประชาชนเห็นนะฮะ
ครับ
ความจริงทองนะครับไอ้ที่เราเห็นตกๆเนี่ย นะครับมันยังอยู่ในขาขึ้นอยู่เลย
ครับ
นะครับซึ่งคนอาจจะฟังแล้วงงขึ้นอะไรวะตกมาอย่างพวกภาพนั้นถ้าเราดูเห็นนะฮะผมจะเห็นทองเราเห็นนะฮะว่า
ครับ ครับ
ทองนี่ครับ ตั้งแต่ประมาณปี 2004 ถ้าตอนนั้นจำไม่ผิดนะฮะดูตามกราฟเนี่ยจะอยู่ประมาณ
ครับ
400 อ
ประมาณ 400 โดยประมาณ
อนต่อนะฮะตอนนั้นอยู่ที่
US
US
400 US ต่อออน
ต่อออนโอเคครับ
นะครับ
แล้วมันก็ขึ้นมาตลอดจนถึง
ครับ
2011 ขึ้นมาถึง 1,910 กว่า ตีซะว่า1,920 แถวนั้น
ครับ
ขึ้นมาเท่าไหร่ครับจาก 400 ก็ประมาณ 1,500 กว่าเหรียญใช่ไหมครับ
ครับ
1,500 กว่าเหรียญในเวลาประมาณ 7-8 ปี
ครับ
โอเคเคลียร์นะครับ
ครับ
ทีนี้เรามาดูต่อครับ ตั้งแต่เดือนไตรมาส 4 ของ 2011 ก็เริ่มลงละ
ครับประมาณเดือน 9 ครับ ครับ
นะตอนแรก sideway ส่งแต่ว่าลงหนักนะฮะในช่วงประมาณสัก 6 7 8 เดือนนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นพอลงหนักเนี่ยลงต่ำสุดนะฮะที่ก็คือ 1,100 กว่าใช่ไหมครับ
ครับ
นะโอเคนะครับ 1,100 กว่านะฮะเทียบกับตอน 2,000 กับ 4 ตอนนั้นอยู่ที่
1,900 1,920 สูงสุด
ก็ลงมาประมาณ 500นะครับไอ้ 1,900 โทษทีก็ลงมาประมาณสัก1,900
ครับ
กับ 1,100 กว่าก็ประมาณ 600 700จุด
สมมติเราตัวเลข 1,200นะเอา
เอาเป็น
1,200 1,900 700อ่ะนะครับ
700 แล้วกัน 700 700กลับขึ้นไป
ครับ
1,500 ก็ลงมาประมาณ
ครึ่งหนึ่งไม่ถึง
ครึ่งหนึ่งใช่ไหมฮะ
ครับ
ซึ่ง ถ้าคนที่เรียน Technical Analysis จะรู้ว่า
ครับ
ตลาดทุกแห่งในโลก เวลาที่มันขึ้นนะครับแล้วอยู่ในขาลงชั่วคราว one third one half
ครับ
อันนี้อยู่ใน one half ใช่ไหมฮะ
ครับ
นะยังอยู่ในขาขึ้นนะฮะเพราะขาขึ้นไป
ครับ
1,500 จุด แต่ไอ้1,500 จุดแต่ลงมาเนี่ยฮะแค่ 700 โอเค
ครับ
ทีนี้เรามาดูว่านะครับว่าทองนะฮะ เป็นยังไง ผมขอเรียนว่าเอาตอนแรกก่อน ทำไมฮะ มันถึงขึ้นจาก 2,000 ในปี 2004 จาก 400 นะขึ้นไปถึง 1,900 มันมีเหตุผลจริงๆในการวิเคราะห์ทองนะฮะหลักเกณฑ์ง่ายๆทั่วไป คนถือครองทองนะฮะจะมี 2 ลักษณะ ถือครองอันหนึ่งก็คือถือครองในลักษณะที่เป็นตกแต่ง นะครับ อินเดียกับจีนเนี่ยก็โหเยอะมากเลย
อืม
นะครับแม้กระทั่งแม่ผม
อืม
ยังบอกเลย นะฮะชื่อกิม
ครับ
กิมก็แปลว่าทอง
ครับ
นะครับ อันที่สองอันนี้สำคัญกว่าครับ ก็คือว่าทองนั้น ถือเป็นสินทรัพย์ที่จะมีประโยชน์ในช่วงที่โลกมีการผันผวน
อืม
พอมีการผันผวนไม่แน่ใจเรื่องหุ้น ไม่แน่ใจธนบัตร ไม่แน่ใจเรื่องเงิน
ครับ
ไม่มีอะไรดีไปกว่าการถือครอง
อืม
เพราะฉะนั้นทองในภาษาอังกฤษนะเขาเรียกว่าเป็น hedge against uncertainty
อืม
เป็นเครื่องป้องกันความเสี่ยง
ครับ
ในโลก เพราะฉะนั้นผมก็จะพูดแบบให้ชาวบ้านเข้าใจง่าย ทองนั้นเปรียบเหมือนแดรคูล่า
อืม
ชอบในความมืด
ครับ
ก็คือเศรษฐกิจพังนะฮะ ทองเนี่ยจะขึ้นดีมาก เหมือนแดรคูล่าแต่ถ้าเมื่อเศรษฐกิจดี
อืม ครับ
ทองนะฮะก็จะกลัว
จะลง ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจในตั้งแต่ 2000 กับ 4 จนถึง 2011 นะฮะ มันก็เหมือนกับแดรคูล่ามีความสุขอยู่กับความมืด
อืม
เราลองดูวิวัฒนาการที่ทำให้ทองขึ้นนะฮะ อันแรกเลย ใช่ไหมครับ 2007 เนี่ยเกิดซับไพรม์ รุนแรงมากเลย แผ่ไปสู่ยุโรป นะครับหลังจากนั้นอีกปี2ปีก็เกิดยุโรป ไม่มีครั้งไหนประเทศยิ่งใหญ่นะทั้งยิ่งใช่ไหมทองมันนึกขึ้นกระฉูดเลยใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเหตุผล ที่
แต่ตอนที่อาจารย์บอกว่าเหมือนได้คุราตอนที่เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ย แล้วหุ้นก็ทำท่าจะแย่เนี่ยนะฮะจะขึ้นไม่ขึ้นจะลงไม่ลงก็เป๋ๆไปเป๋มาเนี่ยนะช่วงนั้นเนี่ยทองขึ้น
โอเคครับ
แล้วทุกคนก็
เอาละครับ
ซื้อทอง
นี่คือเหตุผลอันนี้อันที่หนึ่งนะฮะ
ครับ
อันนี้คืออันหนึ่งแต่คุณต้องสังเกตดูนะฮะ
ครับ
ที่ขึ้นมาโดยตลอดนี่มาจากสิ่งที่ผมพูด
ครับ
อันที่สองทองขึ้นหรือไม่ขึ้นนะฮะ ก็จะมาจาก H
อืม
พอช่วงที่มันนะฮะ H เหล่านี้ก็เกี่ยวข้องกับสภาพคล่องด้วย
ครับ
คุณดูนะครับภาพที่มาจาก 2004 ที่ทำให้ซับไพรม์เจ๊ง ก็เพราะโลกเข้าสู่สภาพคล่องเยอะมาก
อืม
พอสภาพคล่องเยอะทองก็เหมือนกับได้มีน้ำอ่ะ
ครับ
มันก็เป็นตัวช่วย
อืม
และตัวช่วยนี้มันไม่ใช่ช่วยทองอย่างเดียวนะฮะสภาพคล่องจะทำให้คุณ ซื้อทุกอย่างที่ขวางหน้า
อืม
อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่อธิบายครับ
ครับ
อันที่3นะฮะที่ทำให้ มีการซื้อทองอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของอะไรครับ ถ้าเมื่อไรสภาพคล่องมันดี เอ๊ะตัวอื่นชักจะไม่แน่นอนอย่างที่คุณสมชายถามผม
ครับ
ถ้าอย่างนั้น พักตรงนี้ก่อนซื้อทองไว้ดีกว่าก็คือจะเหตุผลเพราะฉะนั้นทองถึงงงฮะ
อืม อืม อืม
ว่าเอ๊ะมันทองจริงๆมันมีสาเหตุสองหลายๆประการนะฮะนะมันไม่ใช่สาเหตุเดียวผสมแต่อธิบายเป็น องค์รวม
แต่ว่ากำลังซื้อ
ที่มันขึ้นมาได้ทั้งหมด
สภาพเศรษฐกิจอืม
ก็เพราะเศรษฐกิจมีปัญหามันถึงขึ้นมาไม่หยุดเลย
ครับ อืม
นะเป็น super bull
ครับ
เดี๋ยวครับ เพราะถ้าไม่มีวิกฤต2007ไม่มีวิกฤตของยุโรปไม่ได้เป็นอย่างนี้เข้าใจไหมครับแต่ถ้าไม่มีปัญหาสภาพคล่องและสภาพคล่องตัวนี้ยังนำไปสู่การฟื้นตัวของทุกตัวเลยทั้งหุ้น
ครับ
ก็คือตลาดล่วงหน้าไง
อืม
โลกที่มันโลกาภิวัตน์ที่ทำให้ราคาทองเวลาตกก็ตกมากเวลาขึ้นก็คือเรื่องตลาดล่วงหน้าตลาดล่วงหน้าหมายความว่าคุณซื้อล่วงหน้าใช่ไหมครับซึ่งอันนี้มาจากเรื่องของ
ครับ
speculation สูง ตัวนี้อีกเหมือนกันที่อธิบายไม่ใช่ทองอย่างเดียวครับคุณดู copper สิครับ
ครับ ครับ
ดูเรื่องเกษตร
ครับ
พุ่งกระฉูดเลยใช่ไหมเป็นประวัติการณ์
อืม ครับ
ใช่ไหมครับ
อืม
และที่เป็นประวัติการณ์ก็จะเกิดจากสิ่งที่เราเห็นอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าที่มันเกิดการขยายตัวก็เริ่มมีการใช้ธนบัตรนะฮะพิมพ์ออกมาเป็นเรื่องของอะไรครับเป็นธนบัตร IQ มีเรื่อง
QE
QE ตอนนี้เป็นยุคหลัง
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อออกมาเป็นแบบนี้นะฮะมันก็อธิบาย4ปัจจัยเนี่ยที่ทำให้ทุกตัวรวมทั้งทองขึ้นด้วย
อืม
และตัวที่ทองได้น้ำอีกตัวหนึ่งนอกจากเรื่องสภาพคล่องคือโอ้ยเศรษฐกิจกำลังย่ำแย่ยิ่งใหญ่เลยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเหตุผลอันหนึ่งนะฮะและเคยเกิดจากการรวมตัวปรากฏว่าตลาดล่วงหน้าไม่ใช่แค่มีอเมริกานะฮะ
อืม อืม
เมืองไทยก็เล่นด้วยเพราะฉะนั้นโลกของโลกาภิวัตน์ที่เชื่อมโยงก็เลยทำให้ตัวแสดงที่เข้ามาทำให้เกิดการผันผวนของทุกตัวรวมทั้งทองเนี่ยมากขึ้น
อืม อืม
ก็มาจากตลาด ที่มีการผูกพันทางการเงินทั่วของเราก็เพิ่งจะมีไม่นานมานี้ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นอันนี้คุณจะเห็นว่าทำไมทองทำไมยางพาราในช่วงที่ผ่านมาขึ้นกระฉูดเลยและเวลาลงก็ลงแรงก็มีปัจจัยที่ผมได้พูดอันนี้เรากำลังพูดถึงตอนขาขึ้นนะครับ
ครับ อืม อืม ครับแสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยทองเอย ยาง commodity อะไรที่ขึ้นมาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการเมืองนะ บางคนเขาบอกว่าคราวที่แล้วเนี่ยยางขึ้นเพราะพรรคขึ้นตอนนี้
อันนี้
<laughs> ยางลงเพราะพรรคลง
อันนั้นเป็นชั่วคราว
มันเป็นเรื่องปกติ
นะอันนั้นเป็นอันนั้นเป็นเรื่องอันที่เราพูดเนี่ยเป็นเรื่องของโครงสร้าง
ครับ ครับ
ซึ่งโครงสร้างเรื่องการเมืองนะฮะ
ครับ
ยังไม่ใช่เป็นประเด็นเท่าไหร่
ครับ
นะครับจะเป็นเรื่องขึ้นขึ้นลงลงชั่วคราวของวันนั้นวันนี้เท่านั้นเองครับ
ครับจะเห็นว่าถ้าดูจากกราฟเนี่ยนะครับทองราคาทองที่ขึ้นมาเนี่ยใช้เวลา7ปีถ้าเราบอกว่า2011กับ
2004 ก็7 ปี
2004 7ปีขึ้นไปแล้ววันนี้เนี่ย2ปีกว่าเอง
1,500
นะฮะต้องบอกว่า12 13นะครับ2ปีเองนะฮะที่ลงมาใช้เวลาปรับตัวลงมาแล้วก็ลงมา 50% เอ๊ะมันลงเร็วไปไหม
จริงๆนะฮะคุณจะแปลกใจเลย ราคาทองก็เหมือนกับราคาหุ้นของเราอะ อธิบายง่ายๆดูนะครับ ในระยะหลังนี่ขึ้นเร็วไหมฮะคุณดูชาร์ตสิครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เหมือนราคาหุ้นของเรานะครับว่าในช่วง1ปีตั้งแต่เดือนมิถุนาของปีแล้วและก่อนที่มันจะลง
ครับ
ขึ้นเท่าไหร่จาก 1,100 เป็น 1,650 ขึ้น500กว่าจุด
ครับ ครับ
ก็คือขึ้น 50% ในเวลา1ปี
ครับ
คุณครับมันพร้อมจะตกทุกแห่งเลยครับเพราะราคามันเกินราคาพื้นฐานมีบริษัทไหนครับบริษัทคุณมีไหม
ครับ ครับ
กำไรปีหนึ่งเพิ่มขึ้น earning per share นี่ 50% เพราะฉะนั้นทองก็อธิบายเหมือนหุ้นของเราฮะมันพร้อมที่จะตกอยู่แล้วครับเพราะมัน
ครับ ครับ ครับ
overprice
ครับ ก็ถ้าบอกว่าอันนี้นะครับก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะฮะที่เป็นเรื่องปกติของธรรมชาติของโดยโครงสร้างแล้วก็โดยช่วงของทองที่ขึ้นและลงแล้วก็หุ้นก็เช่นกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าครับเรามาฟังเรื่องราวกันต่อนะครับว่าอะไรที่เป็นปัจจัยที่ทำให้ตกแล้วก็มันจะตกนานแค่ไหนเดี๋ยวมาฟังกันต่อครับ